ยกตัวอย่างพี่หนุ่มไปชอบเด็กอยู่คนหนึ่ง
อู้ตายแล้วอย่าไปยกตัวอย่างอย่างนั้นสิโอ้ตายจะไม่ต้องยกอย่างนี้ใจเย็นพี่ปาเกียว
วันดีคืนดี วันดี วันวันดีคืนดี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
เด็กว่าขอเงินไปลงทุนหน่อยสิเท่าไหร่เธอเจ็ดล้านอ่ะเธอเอาไปผมถามเสน่หา
อะไร
วันดีคืนดีเลิกการให้เอาเงินกูคืนมาไอ้โทษเอาเงินผมคืนมา
เออกูก็ได้ไม่เป็นไร
ก็อย่างเงี้ย
เอาเอาตามสไตล์พี่นั่นแหละ
ก็อย่างเงี้ยแล้วผมถามวันที่ผู้เสียหายกับผู้ต้องหาเขารักชอบพอกันเขาไม่เคยถามว่าจะคืนเมื่อไหร่ไม่เคยถามว่าต้องมีกำไรไหม
พี่ถามผมสักคำไหมว่าตกลงผมจะให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
คือยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพได้ง่ายอะครับ
ว่าถ้าผมมี
ยกผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้เป็นเรื่องจริงเป็นสมมุติครับพี่
เออสมมตินะ
อย่างเงี้ยเอาผมก็ถามพี่ว่าตกลงพี่ให้เสน่หาไหมหรือเด็กมาลอกพี่ไปลงทุนหรือเปล่าล่ะเด็กไม่เคยบอกเลยให้กำไรพี่กี่บาทสิทธาก็ไม่เคยบอกให้กำไรมาดามกี่บาท
อ่า ไม่แต่ทีเนี้ยประเด็นคือคือเด็กเด็กคนนั้นน่ะถ้าผมให้เขาด้วยความเสน่หา
ครับ ครับ
นั่นคือแสดงว่าผมน่ะต้องแบบผมต้อง
เสน่ห์
พี่นึกออกไหมคือมันต้องเป็นแบบ
นั่นไงนี่ไงนี่ไง
ถูกไหมพี่
เสน่หาก็นึกแต่ชู้สาวเสน่หาเป็นภาษากฎหมายผมให้ตังค์ลูกผมไปกินขนมที่โรงเรียนก็ให้เสน่หาเพื่อนข้างบ้านมาบอกไม่มีตังค์กินข้าวให้ไปห้าพันก็เสน่หา
เออ ก็เสน่หา เออก็เสน่หา
ไม่ได้มีข้อแม้ในการคืน
ไม่แต่นี่คือเขาไม่ญาติไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรกันนะพี่นะ
เอาพี่ว่าเขาเอ็นดูทนายสิทธาไหมล่ะบินไปฝรั่งเศสนั่ง first class พาไปเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างเขาเอ็นดูกันเขาชอบพอกัน
อืม อืมอืม
ผมถึงไม่อยากจะพูดว่าเสน่หามันจะกลายเป็นชู้สาวเขาไม่ได้ชู้สาวกันแต่ในเมื่อ
ไม่ใช่ชู้สาวทางฝั่งพี่อ้อยเขาบอกเลยบอกว่าก็ฉันไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หา
เขามาพูดหลังจากที่ให้มาเกือบจะสองปีแล้วพี่วันที่ให้กันอะไรก็ดีฮะ
เขาบอกสองปีนั้นน่ะคือเขาเองเนี่ยให้ไปเพราะคิดว่าจะเอาไปลงทุนแต่สุดท้ายมันไม่ได้ลงทุน
ก็ผมก็ผมมีข้อความก่อนที่เขาจะให้เงินกัน
มีไหม
มีแต่ผมยังให้ดูไม่ได้ถ้าพี่นุ่มดูเดี๋ยวให้ดูข้างหลังฮะเพราะเดี๋ยวพี่นุ่มไม่ใช่ศาลเอาไปดูที่ศาลแต่ถ้าจะดูตอนเบรกผมเปิดให้ดู
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะแต่ผมเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมดูนี่ผมจะต้องมี
ไม่ต้องเป็น
เป็นพยงพยานอีกไหม
ไม่ต้องเป็นครับพี่ไม่ต้องเป็น
ไม่ต้องเป็นนะ
ครับคือทนายสิทธาเขาชี้แจงชัดว่าเขาทำคนเดียว ธุรกิจนี้ครับเขาไม่ได้
อืม
แบ่งกำไรให้มาดาม
อืม
มาดามไม่มีหุ้นไม่มีกำไรอะไรทั้งนั้นเลยใช่ครับอำนาจตัดสินใจอยู่ที่เขาเขาก็เข้าใจว่าเงินนี้ให้เขา
อืม อ่ะโอเคผมถามตรงนี้บ้างตอนนี้เอาตรงๆเลยพี่ขออภัยนะมันเหมือนกับพี่พยายามจะพลิกจากอาญามาเป็นแพ่งอ่ะตอนเนี้ย
ครับ ถามนี้ ครับพี่ครับ ผมไม่ได้พยายามพลิกครับผมพูดตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ไม่ใช่นะอ่ะอ่ะ
ครับคู่กรคู่กรณีเขาพยายามพลิกจากแพ่งเป็นอาญาหรือเปล่าพี่เคยถามเขาไหมล่ะ
ฮะ โอ้โห
ว่าการทวงหนี้เนี่ย ทำไมไม่ใช้วิธีพิจารณาความแพ่งกฎหมายแพ่งก็เขียนไว้เป็นหนี้ก็ต้องใช้ผมยืนยันเสมอ
อืม
แต่คุณทวงหนี้ด้วยการแจ้งความกับเจ้าที่รัฐ ใช่ไหมเอาข้อเท็จจริงที่มันมินเม่ว่าจะแพ่งหรืออาญาไปบังคับเขาใช่ไหมแจ้งข้อกล่าวหาไปผมไม่ได้ว่าพนักงานสอบสวนนะเพราะเขายืนยันตามตามผู้เสียหายครับผม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่สายหยุดเดี๋ยวก่อนนะผมขออธิบายนิดนึงก่อน
ครับ
คือคือคือพี่สายหยุดกำลังจะบอกว่าคือตอนนี้สังคมกำลังถามกันเนี่ยบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นอาญาแต่ว่าฝ่ายกฎหมายตอนนี้กำลังจะพลิกจากอาญาเนี่ยให้เป็นแพ่ง
นะ ถูก
พี่สายหยุดบอกเลยบอกว่าเฮ้ย
เขาพลิกก่อนหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแพ่งอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วคุณจะพลิกให้เป็นอาญาหรือเปล่าถามตรงนี้ก่อนไหม
ถูก
ใช่ไหม
ถูกครับผมก็ต้องแก้ข้อกล่าว้หาให้ลูกความผมสิเขาจะดีจะชั่วจะยังไงเขาต้องได้รับความเป็นธรรมตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมเหมือนคนอื่นทุกคน
โอ อืม อ่า อ่าโอเคอ่ะไม่แปลกใจ
ไม่ไม่แปลกใจคือถ้าสู้คดีมันก็ต้องไปแนวทางเนี้ยว่าเป็นผู้เสียหายทางนิตินัยไหมการให้เป็นนั้นเป็นฉ้อโกงหรือเป็นผิดสัญญาทางแพ่ง
ครับ
มันเป็นหลักกฎหมายในการต่อสู้คดีแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่ปกติธุระนะ
ครับไม่ใช่ปกติธุระหมายถึง แล้วพี่เขียนอะไรมานั่นน่ะ
ไม่ครับผมเบื่อที่อธิบายอะไรผมเขียนแผนผังมาเรื่องปกติธุระเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้อธิบายได้เข้าใจชัดเจน
ไอ้คำว่าปกติธุระของพี่คืออะไรอ่ะ
อ่าปกติธุระเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าครับว่าปกติธุระเขาไม่มีนิยามไว้ในประมวลกฎหมายอาญา นะครับแต่คำนี้ไปปรากฏอยู่พระราชบัญญัติการฟอกเงินอนุมาตรามาตราสามอนุมาตราสิบแปด ฉ้อโกงเป็นปกติธุระก็เลยเป็นมูลฐานแห่งการยึดทรัพย์นะครับแต่เท่าที่มีดำเนินคดีมาเนี่ยฮะ ปกติธุระตามแนวเนี่ยก็คือผู้ต้องหาหนึ่งคนเช่นผมเป็นหมอดู ผมก็จะบอกว่าต้องแก้ฮวงจุ้ยผมก็จะบอกคนทั้งสิบคนเหมือนกันว่าต้องแก้ฮวงจุ้ยเพื่อหลอกลวงเอาเงินเขาผู้เสียหายหลายคน
อืม
ผู้หลอกลวงคนเดียวฮะมันจะออกไปเป็นเป็นวงกว้างอย่างที่ผมทำแบบนี้
อืม
แต่คดีแนวดิ่งเนี่ยหมายถึง ผู้ต้องหาหนึ่งคนผู้เสียหายหนึ่งคนทนายสิทธาน่าจะเป็นคนที่โดนคนแรกๆในประเทศไทยเลย
แล้ว
ครับนะอันนี้คือพี่มองว่าอันเนี้ยมันเป็นแทคนิคในการต่อสู้คดีของทางฝั่งของพี่สายหยุด
มันเป็นช่องในการสู้คดีมันไม่มีช่องอื่นนอกจากสู้ช่องนี้
ต้องสู้ช่องนี้
ใช่
อ่าโอเคอันนี้เป็นเป็นความคิดของเขานะพี่ก็ต้องพี่ก็ต้องยอมรับในมุมของเขานะเขาเขา
ครับไม่ว่ากันไม่ว่า ครับครับ ผมไม่ยอมรับว่าเขาไม่มีอำนาจตัดสินเขาจะพูดอะไรผมก็ในมีแนวทางของผมชัดเจน
อ่า โอเคเป็นแนวของเราเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับอ้าวโอเคคนบอกเลยบอกแหมพี่นี่ชื่อชื่อมันใช้ได้นะสายหยุด พี่จะหยุดให้ได้ใช่ไหมเรื่องนี้ ฮะสายหยุด